พวกนักบวชพวกมุนีทั้งหลายผู้ประพฤติพรหมจรรย์ทั้งหลายเนี่ยต้องหันมาประพฤติพรหมจรรย์ แต่เป็นฆราวาสก็รักษาศีลแปดบวชเป็นชีเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ นะเหมือนก็เป็นชีปะขาวผู้หญิงผู้ชายอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นพระ ภิกษุภิกษุณีอะไรเป็นนักบวชเนี่ย นะถือการ ประพฤติพรหมจรรย์ นะพระพุทธเจ้าจงบอกว่าพรหมจรรย์นี้ไม่ใช่ลาภ เราประพฤติพรหมจรรย์นี้ไม่ใช่เพื่อหวัง ลาภและเสียงสรรเสริญเยินยอเป็นอานิสงส์ ไม่ได้เพียงหวังเพียงแค่นี้ ไม่ได้หวังเพียงแค่ศีล เป็นอานิสงส์ไม่ได้หวังเพียงแค่สมาธิเป็นอานิสงส์ไม่ได้หวัง เพียงแค่ปัญญาเป็นอานิสงส์ พระพุทธเจ้าบอกก็เจโตวิมุตติอันไม่กำเริบอันใดนั่นคือ นะผลแห่งการประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อต้องการเมื่อเกิดการหลุดพ้นที่ถาวรจิตหลุดพ้นไม่หวนกลับคืนมาอีกไม่มีการเกิดเกิดตายตายอีก แล้วก็ล้นพ้นไปแล้วแบบ ไม่ต้องกลับมาเกิดมาตายแต่ถ้าพ้นแล้วยังมีการเกิดตายอย่างนั้นพ้นไม่จริง เขาเรียกว่าเป็น สมยวิมุตติวิมุตติที่มีสมัยหลุดพ้นที่มีสมัยมาหลุดพ้นไปแล้วไง กลับมาได้อีกกลับมามีได้อีก แต่ถ้าหลุดพ้นไปแล้วไม่กลับมาได้อีกเนี่ยอย่างนี้ถึงจะเป็นการที่เรียกว่าเจตนาของ พระพุทธเจ้านะครับก็คือว่าประพฤติพรหมจรรย์เพื่อ ความหลุดพ้นที่ไม่มีสมัย เพราะนั้นเนี่ยบางทีถ้าเราหลุดพ้นแบบมีสมัยว่าเราหิว เราอยากกินโน่นกินนี่พอได้กินได้ดังใจมันก็เหมือนกับอิ่มอิ่มแล้วก็เดี๋ยวมันก็อยากอีก มันก็หิวอีกอยู่อย่างนั้นนั่นแหละ หรือเอา เราพูดถึงเรื่องความหิวความอยากกิน ถ้าอยากกินเนี่ยมัน เหมือนแล้วเรากินได้สมใจแล้วมันอิ่มแล้ว เดี๋ยวมันอยากกินนี่มันก็อยากกินโน่นมันก็อยากกินนั่นไปเรื่อยไปไม่จบไม่สิ้น หิวก็เหมือนกันแต่หิวเนี่ยเราเอาแค่อัตภาพ นะเราใช้สติสมาธิเพื่อบำบัดนะเรียกว่าโภชเนมัตตตุยุตาคือบริโภคอาหารเพื่อให้สัง ให้อัตภาพนี้อยู่ได้ให้ขันธ์ห้ามันทรงตัวอยู่ได้เอา พอแล้ว มันมีอิ่มอีกชนิดหนึ่งเป็นอิ่มที่มาตรฐานก็คืออิ่มในธรรม มีสติสัมปชัญญะที่ทรงตัวสติสมาธิศีลสมาธิปัญญานี่มันทรงตัวเนี่ยมันจะมีอิ่มเอมอยู่เสมอ ถึงร่างกายจะหิวบ้างแต่มันอิ่ม เหมือนข้าพเจ้าเนี่ย ตอนกลางคืนก็เข้ามาอยู่ที่กุฏิตีนเขาแล้วก็เสร็จแล้วก็ปฏิบัติจนถึงเช้าพอถึงเช้าเนี่ยบางวันเนี่ย ยังไม่ได้ตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าแต่เข้าไปในสมาธิขั้นละเอียดปุ๊บเนี่ยมันเหมือนสภาพร่างกาย มันจะเหมือนก็จะตึงเครียดเกินไป มันจะหิว หิวโรยมากตอนนี้ก็เข้าที่นั่งสมาธิไอ้ตอนที่ว่าจะหิวโรยมากเนี่ยหมายถึงว่า นะเรานั่งพิงเก้าอี้จนกระทั่งละเอียดแล้วพอละเอียดแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่า มันยังยึดอัตตายึดขันธ์ห้าอยู่ แล้วเข้าที่นั่งสมาธิตัวตรงแล้วก็ปล่อยวางให้ดี ดูสติสัมปชัญญะให้ชัดๆปุ๊บ มันจะปล่อยวางขันธ์ห้าแล้วก็ สติเข้ากับสัมปชัญญะแล้วมันจะตัดอุปทาน ให้เห็นตัวเต็มเห็นตัววิมุตติขึ้นมา อย่างนี้มันก็จะเกิดความอิ่มขึ้นมาสภาพร่างกายที่มันหิวโหยเลยเปลี้ยเพลีย เครียดมันจะหายหมดเลยแม้กระทั่งความหิว นะมันก็เหมือนกับอิ่มอยู่ในธรรม แต่ก็ไอ้การอิ่มแบบที่ว่าอ้าวถ้ามันเครียดจนเต็มที่แล้วเราก็ยังไม่ได้ตัดอุปทานชั้นละเอียด นะไปรับบาตรฉันอาหารฉันเสร็จมันก็อิ่มเหมือนกัน นั่นมันอิ่มกาย <laughs> อิ่มกาย อิ่มกายเดี๋ยวก็หิวอีก แต่ในธรรมเนี่ยถ้ามันมีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์แล้วเราเจริญด้วยสติสมาธิของเราเนี่ย ทรงตัวเป็นปกติแล้วมันจะมีความสุขอีกประเภทหนึ่ง <laughs> ตัวก็เบาสบายทำงานอะไรก็คล่องเหลียวซ้ายแลขวา แต่ถ้าเราอิ่มแบบไอ้อิ่มอาหารบางทีมันอิ่มอืดแล้วก็จะขยับตัวเหลียวซ้ายแลขวามันก็อืดอาจจะลุกขึ้นยืนขึ้นนั่งอะไร เพราะสภาพสังขารร่างกายมันแย่ เราเปรียบเทียบว่าตอนเช้าๆเนี่ยเราท้องเรายังว่างอยู่เนี่ยเราอาจจะทำงานอะไรเนี่ยจะคิดจะทำอะไรมันรู้สึกว่าจะหัวสมองโปร่ง ทำอะไรสะดวก แต่ถ้าเราทานอาหารแล้วฉันอาหารแล้วเนี่ยคราวนี้จะทำอะไรมันก็จะขี้เกียจขี้คร้านอึดอัด